สวัสดีครับ ผมตลกดักแด้เชิญยิ้มหรือว่า ดักแด้กระโปรงแดง <laughs> เกษตรหน้าตาดี นะฮะวันนี้มาอีกแล้วแต่เช้าเลย โชว์ วันนี้เฟิร์นข้าหลวง นี่ยังไม่เคยออก <laughs> แต่วันนี้ถ่ายในสวนนะต่อสู้กับยุงหน่อย ยุงนี่มันก็ไม่กินอะไรนะ เอาหมอนทองไม่ให้กินก็ไม่กินนะข้าวมันไก่ก็ไม่กิน ยุงไม่กินแต่เลือดกิน <laughs> มันจะล่อแต่เลือด เวรแต่หมอนทองอร่อยอร่อยโลตั้ง170 80ไม่กินจะกินเลือดกูไอเวร <laughs> มาพอๆกับโควิดเลยอ่ะ วันนี้สนุกสนานครับจะไปเครียดครับนะมาวันนี้มาวาน26วันนี้27ใช่มาวาน26วันนี้ต้อง27นะเช้าตรู่เช้าตรู่ อ่ะเฟิร์นข้าหลวงครับ อย่างสวยงามเลยผมว่าผมยังไม่ได้ ทนุถนอมไว้ สงสัยจะ บอกเวลาก็ไม่รู้เนี่ยนี่ต้นใหญ่สวยงามมากเลยนะมีอยู่5ต้นต้นใหญ่3ต้นต้นเล็ก3ต้นเนี่ยเฟิร์นข้าหลวงนะนี่ ชมกันเพลินๆนะครับ ดักแด้จ้าดักแด้พาเพลินเฮฮาพาเพลินนี่ก็ต้องมีอะไรเพลินๆมา คือทำเพื่อความเพลิดเพลินทำเพื่อ ความสนุกสนานนี่นะ เราก็ไม่มีอะไรจะเครียดแล้ว <laughs> อยู่บ้านใส่แมสแล้วไม่มีอะไรโควิดมาหาไม่เจอ อ่ะนี่ครับ ต้นเล็กต้นนี้สวยอ่ะมอยไกลฮะกำลังรุ่นๆแหมเหมือนเด็กอายุ17 18เลยแน่ แวบไปนู่นนะ มันสวยนะมันสวยก็ต้องโชว์กันหน่อยนะ ครับนะฮะ คือไม้เนี่ยปลูกแล้วมันชื่นใจและไม้ที่ปลูกง่ายนะหากระถางเนี่ยจะต้องเป็นกระถางแล้วไม่กินอะไรมากมาย มะพร้าวสับ แช่น้ำไปสัก2 คืน แล้วก็เอามาตากแห้งสักนิดนึงแล้วก็ มาปลูกนะจ่ายกระถางได้ง่าย ๆเลย แล้วก็ แต่ชอบร่มหน่อยนึงนะแดดสัก 30%นะร่มไม้นะสบายสบายเฟิร์นข้าหลวงครับอ่ะวันนี้เอางานนี้ด้วยกันเอ้ยอันนี้ได้ขอให้มีความสุขความเจริญ ขอบ นะ ใครต้องการโต๊ะจีนก็บอกแล้วผมมีโต๊ะจีนอยู่ที่พี่นฤพลนะครับฮะ แล้วก็พี่ พระประแดงโต๊ะจีนนะโฆษณาให้เขาหน่อยหนึ่งแล้วก็นี่ก๋วยจั๊บบ้านจ่านะครับแซ่บหลายก๋วยจั๊บบ้านจ่าแซ่บหลายเมื่อวานโฆษณาแล้วนี่มันเป็นแพ็คนี้นี่ช่วยเขานะครับไม่ได้โฆษณาเอาตรงเอาตังหรอกช่วยเขาอันนี้ก็เป็นพรรคพวกกันนะ นะก๋วยจั๊บบ้านจ่านะดูไว้นี่จะใส่บกใส่บาตรพระมาทุกวันก็สั่งเลย10 ซอง 20 ซองนะฮะเดี๋ยวจะบอกเบอร์โทรให้ หรือว่าจะไปเลี้ยงเด็กก็สั่งมาเลย100 ซอง200 ซองโอ้ นะ ขอบคุณพี่แดงเถิดเทิงด้วย ก๋วยจั๊บบ้านจ่าและแซ่บหลายเบอร์โทร 0818019994 นี่แจ่มจรัสสีมณีเด้งเลยโอเคครับนะ อะไรช่วยกันได้ก็ช่วยกันไปนะจ๊ะสาธุขอให้รวยๆครับคนกินก็รวยคนขายก็รวยทำกันไม่ทันผลิตกันไม่ทันนะฮะ อ่ะวันนี้เอาแง่นี้แล้วกันวันนี้เดี๋ยวจะ อยู่ข้างนอกวันนี้มีการ ผสมพันธุ์ต้นไม้ <laughs> พวกจะเอาไอ้นั่นมาให้อะไรสะเดามัน โอเคครับฝากทางคิดถึงไปทุกท่านเลยให้มีความสุขความเจริญเบอร์ดักแด้ก็ 0898147474 โทรได้ทุกวันทุกเวลาแต่เวลาหลับไม่รู้เรื่องเลย <laughs> โอเคครับโชคดี <laughs> หมอนทองกินน้อยๆนะจ๊ะหมอนทอง กินกันใหญ่โต